พระครูวรเวทมุนี หรือหลวงพ่ออี พุทธโร เจ้าอาวาสวัดสัตหีบ จ.ชลบุรี พระเกจิผู้โด่งดังในยุคสงครามอินโดจีน และสงครามโลกครั้งที่สองพร้อม หลวงพ่อจาด วัดบางกระเบา หลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม และหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก ในนามจาด จง คง อุยวัตถุมงคลที่ท่านสร้างแจกจ่ายแก่เหล่าทหารหันล้วนทรงพุทธคุณปรากฏเป็นที่ยำเกรงของศัตรู ท่านยังเป็นพระเกจิผู้ทิศตนเสริมสร้างพระพุทธศาสนา และพัฒนาชุมชน เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชน เปรียบเสมือนเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก หลวงพ่ออี ได้สร้างพระเครื่องรางต่างๆ ไว้มากมาย ทั้งปลัดขิก ตะกรุด เสื้อยัน เหรียญพระปิดตาพระสาม และพระสี่ พรหมสีหน้า ซึ่งล้วนสร้างประสบการณ์เป็นที่ปรากฏเลื่องลือ สำหรับปลัดขิก นั้น เรียกว่ามีชื่อเสียงพอๆ กับหลวงพ่อเหลือ แปดริ้ว ทีเดียว แต่ที่ขึ้นอันดับยอดนิยมต้องยกให้เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งคณะศิษย์ได้ขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้าง เพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคปัจจัยร่วมหล่อพระพุทธรูปเป็นพระประธานในพระอุโบสถ